สวัสดีพี่น้องเอฟซี มื้อนี้ผมเกษตรพาเพลินมาอัปเดตหมูให้เบิ่งอีกแล้ว นี่ บ่ต้องยุ่งยากในการเลี้ยงหมูนี่ เอาแบบง่ายๆ เลย อีหยังที่มันเป็นธรรมชาติพี่น้อง ให้เฮ็ด อีหยังที่มันฝืนธรรมชาติ อย่าไปเฮ็ด มันจะเพิ่มความลำบากให้เฮา อย่างที่ผมว่านั่นล่ะ ผมเคยสับให้กิน ผมเคยต้มให้กิน เคยให้กินหัวอาหารในท้องตลาด แต่ทีเนี้ยในฐานะที่เฮาบ่แม่นคนรวยนี่ เฮาซื้อหัวอาหารในท้องตลาดไหวบ่ ก็คงบ่ไหว ถ้าเว้าไปแล้ว ส่วนซากพืชเนี่ย เห็นบ่ ที่เพิ่นกินน่ะ มันจะมีบ้างแหละ ที่มันขาดตกบกพร่องอยู่ในนี้ สุดท้ายเดี๋ยวเขากินไปเบิดนะ นี่หมูน้อยเห็นบ่ ธรรมชาติของเขาพี่น้อง เขาจะค่อยๆ ฝึกกินต้นกล้วยไป ซึ่งเขาบ่ต้องไปสับนะ อันนี้มันแล้วแต่ทุกคนเลย ซึ่งผู้ใดจะเลือกสับก็ได้ แต่ผมเลือกประมาณนี้ พี่น้องนึกภาพเบิ่งเด้อ ถ้าเฮาเลี้ยงประมาณ 20 โตนี่ เจ้าจะมีเวลาไปหาเมียน้อยบ่ <laughs> เจ้าต้องมานั่งสับ นั่งต้มข้าวอยู่ รับประกัน อันนี้ง่ายๆ เลย ตัดมาโยนให้กิน ง่ายๆ นี่เห็นบ่ เนี่ย เจ้าปังนี่มักประมาณนี้ เพิ่นน่ะอยากกินนำจากตัวแม่ละเพิ่นน่ะ นี่ดูดิ ดูดิ มันไม่มีเหลี่ยมเลยอ่ะ ไม่มีเหลี่ยมเลยนะ บั้นท้ายเนี่ยกลมอย่างกับฟุตบอลนะ แหม เขาอยากมาขู่ลูก <laughs> ทีนี้สิ่งที่เฮาขาดบ่ได้เลยก็คือหยัง ก็คือลูกบักกูด ลูกบักกูดนี่ ถ้าเฮาเห็นหรือเฮามี หรือจะเอามาจากทางใดก็ได้ เอามาเทไปเลยหม่องเพิ่นถ่ายมูล เทไปจั่งซี้ละ มันซอยปรับกลิ่น บ่มีกลิ่น หมูหยังก็แล้วแต่ เอาไปใส่เบิ่ง หม่องใดที่มันมีแมงวันหลายๆ นี่ แต่ส่วนคอกผมเนี่ยบ่ค่อยมีดอก มีน้อย บางวันแทบบ่มีเลย นี่ เจ้าลองไปเทใส่เด้อ เอฟซีทั้งหลาย จะบอก คอกงัวก็ได้ หม่องที่งัวขี้น่ะ เอาบักกูดลงไปเทเลย จักมีหลายใส่หลายแฮ่งดี มันสิซอยบ่ให้มีกลิ่น ทีนี้หม่องที่เพิ่นกินแบบว่าสะสมอาหารไปโดนๆ น่ะ มันจะประมาณใด เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง นี่หม่องที่เคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง หม่องที่ว่า โอ้ย ซากหลายแท้ บางคนมาเห็น เจ้าคือบ่เอาออก สิเอาออกเฮ็ดหยัง เห็นบ่นี่ ในที่สุดนี่เพิ่นก็จะเปื่อย แต่ว่าจะบ่ให้อาหารโซนนี้แล้ว ถ้าให้ก็จะให้เป็นพวกกากมัน หมักยีสต์หรือว่าฮำ เขาจะได้ข้ามมากิน ทีนี้มันก็จะได้สะสมปุ๋ยเพิ่มไป ซึ่งปล่อยให้พวกซากพืช อย่างเช่นพวกกิ่งน้อยๆของยอดกฐินน่ะ ให้เขาเน่าเปื่อยไป ซึ่งโดยเฉพาะในนี้มีหญ้านำ มันเป็นพวกเศษซากหญ้าหวาน หญ้าเนเปียร์หยังพวกนี้ ปล่อยไว้เขาเน่า แต่ว่าถ้าจะให้เขากินอาหารเนี่ย จะต้องให้กินเฉพาะกากมัน ซึ่งมันจะบ่สะสมซากใหม่เพิ่มเติม ในที่สุดมันก็จะซอยให้เป็นปุ๋ย เนี่ย หลังจาก <coughs> ที่มันได้เวลา 3 ถึง 6 เดือน เราก็ตักออกไป ตักออกไปตากแดดไว้ ไว้ใส่กับต้นไม้เฮา ซึ่งมันเป็นอิหยังที่ประหยัดต้นทุนได้สูงนะ โดยเฉพาะพี่น้องที่ปลูกต้นไม้ ปลูกผลหมากรากไม้หยังก็แล้วแต่ ใส่เบิด ผมมีแม่แมคโครตัวหนึ่ง ซึ่งเพิ่นมักดุดพี่น้อง นี่ เพิ่นจะทำการพรวนดิน มีตัวเดียวเท่านั้น นี่เพิ่นจะดูดเนี่ย ในที่สุดลูกหมูมันจะออกเนี่ย เห็นบ่ ผมยกหินก้อนใหญ่ไปวางไว้ เดี๋ยวเขาไปดูดไปขัง เขาจะดูดจนพรุนเลย ซึ่งเขาจะดูดแบบนี้ทุกวัน แต่ว่าช่วงที่เขาดูดหนักๆนี่คือช่วงที่ให้อาหารช้าสาย คือผมมีเจตนาที่จะต้องทำแบบนั้น เพราะว่าให้หมูเนี่ยเพิ่นกระวนกระวาย เพิ่นจะได้มาดูดหากินเนี่ย มันก็จะได้พรวนดินไปในโตไปเลย ซึ่งมันจะได้ซอยกลบเนี่ยว่ามันซอย เรียกว่า กลับหน้าดินหรือว่าหน้าปุ๋ยเนี่ย ให้มันมุ่นไว ให้มันย่อยสลายเร็ว ในที่สุดมันก็จะเกิดเป็นปุ๋ยคุณภาพสูงนะ นี่แม่นี่ละ นี่จะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว เปลี่ยนชื่อว่าแม่แมคโคร แม่นี่ละ ดูดนี่ ทุกมุมของคอกนี่ดูดเบิดแล้ว นี่ผมบ่ชนะแต่จะเอาหินมาปะมาปังดอก <laughs> สิ่งที่เฮาเรียนรู้พี่น้อง มันจะบ่ประสบผลสำเร็จถ้าเฮาบ่ลงมือทำ แต่การที่เฮาทำ เฮาต้องรู้แท้และรู้จริง และพยายามหาความรู้ใหม่ๆเข้ามา เฮาอย่าไปนั่งเบิ่งความสำเร็จของผู้อื่น นี่ คือผมมาให้ความรู้เนี่ย ผมให้ความรู้เนี่ย พี่น้องก็ลองเอาไปปรับใช้เบิ่ง โซนนี้ก็บ่แม่นว่าแต่มูลอย่างเดียวดอก มันจะมีพวกเศษใบไม้ เศษพวกหญ้าแห้ง หญ้าหยังเนี่ย ซึ่งผมเอามาเทไว้ให้เขาเกิดปุ๋ยคุณภาพสูง ซึ่งมันก็ซอยซึมซับไอ้พวกน้ำเยี่ยวหมูเนี่ยได้ไว มันจะบ่แฉะเนี่ย เดี๋ยวมันเริ่มใหญ่ หมูน้อยมันเริ่มใหญ่ พวกมูลพวกน้ำเยี่ยวมันสิเริ่มหลายขึ้น เฮาต้องเอาพวกหญ้าแห้งมาวางไว้ในคอกให้เขาดูดซึมซ่อย แล้วก็อย่าลืมสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยคือลูกกูด ซ่อยปรับกลิ่นนะ ทีเนี้ยไอ้ตัวที่มีประโยชน์สูงก็คือกล้วย กล้วยแม่นมีโปรตีนต่ำ แต่ว่าซ่อยทำให้หมูเนี่ย ระบบทางเดินอาหารเนี่ยบ่มีปัญหา โดยเฉพาะต้นมัน หรือว่าต้นกล้วยนี่ละ บ่แม่นต้นมัน แล้วก็ผลดิบ ผลดิบนี่ควรให้กินประมาณเท่าใด ก็ถ้าหมูประมาณนี้โยนไปเลยจักประมาณสักหวีหนึ่งนะ เดี๋ยวเพิ่นก็ค่อยๆทยอยกิน เพื่อไปซ่อยปรับระบบบ่ให้เกิดอาการโรคท้องผูกท้องเสียในตัวหมูเองนะพี่น้อง นี่คือความรู้แบบบ้านๆ บ่ได้แบบหรูหราคือนักวิชาการ เราต้องเรียนรู้จากธรรมชาติให้มากที่สุดนะ มันมักแบบใดเฮาเฮ็ดแบบนั้น นี่ อย่างผมเนี่ยบ่แม่นจบแค่นี้ ผมหลังจากนี้ไปผมต้องไปเฮ็ดอย่างอื่นอีก ผมมื้อนี้จะไปเอามัน เอาเก็บมันไว้หลาย บ่ทันได้เอามา นั่นล่ะภารกิจของเฮา คือเอามาให้หมูนั่นล่ะกิน เอามาแล้วเฮาก็ต้องมา เรียกว่ามานวดมาหยังมาตากแดดนะ มันฝนตกก็ต้องเก็บเมี้ยนให้ดี เพราะว่ามีภาระหน้าที่อย่างเดียวที่จะต้องมานั่งเลี้ยงหมู การทำธุรกิจพวกนี้ มันสามารถที่จะช่วยสร้างรายได้ให้เฮาในอนาคตได้แบบยั่งยืน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จริงรู้แท้นะ แล้วทีนี้การตลาดนี่เฮาอย่าฟ้าวไปคิดกังวล บางคนว่า โอ้ย เลี้ยงแล้วจะขายหม่องใด ตอนนี้ตลาดเขมรปิด โอ้ย สิขายหมูหม่องใดน้อ เพิ่นว่า มันบ่กล้าปิดฮอด 100 ปีดอก <laughs> เขาเอิ้นว่าวิกฤต ทุกธุรกิจเจอคือกัน พี่น้อง พี่น้องเคยไปเบิ่งข้อมูลของบริษัทต่างๆ บ่ เพิ่นก็มีปัญหาคือกัน แล้วมีปัญหาหลายกว่าเฮา เป็นหมื่นล้านพุ้นน่ะ แต่เฮาแค่เอาอาหารที่มันง่ายๆ น่ะมาเลี้ยงท่าให้วิกฤตมันผ่านพ้นเนี่ย เป็นหยังเฮาจั่งเฮ็ดบ่ได้ แม่นบ่ ก็ประมาณนี้พี่น้อง ถ้าคลิปนี้คิดว่าได้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์พี่น้อง แชร์หลายๆ แฮ่งดี แชร์หลายๆ เพื่อให้พี่น้องบ้านเฮานี่ได้อยู่ได้กิน ได้มีการเรียนรู้นะ แล้วก็เรียกว่าแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะ สำหรับมื้อนี้ก็จะขอลงไว้ประมาณนี้นะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับผม